สวัสดีครับ ผมนายวรัญชิต ราชโลวนุชิต รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งศูนย์ห้าห้าสองสองหนึ่งหนึ่ง ครับ และนาย Tanadol DAOLOI รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่หนึ่ง ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ เอ่อการบ้านที่ เจ็ด กันนะครับ โดยคำสั่งดังนี้ครับ คือออกแบบเมนบอร์ดประกอบด้วย ซี พี ยู เอ วี อาร์ Mega สองห้าหกศูนย์ ครับ แรมภายนอก Input Output ภายนอก คือใช้แรม หกสองหกสี่ สอง ตัว แล้วก็ หกสองสองห้าหก หนึ่ง ตัวนะครับ มี Output ต่อ แอล อี ดี สิบหก ดวง มี Output ต่อ เซเว่น Segment สอง หลักนะครับ มี Input ต่อปุ่มกด แปด ปุ่มนะครับ แล้วก็ให้ระบบ Memory Map นะครับ โดยเริ่มที่ Memory Map เลยนะครับ ก็คือเรามีแรมทั้งหมด สาม ตัวนะครับ โดยที่ตัวแรกนะครับ มันจะลงลงที่รหัสเอ่อเราใช้รหัส หกสองหกสี่ นะครับ โดย หกสองหกสี่ นะครับ การที่จะเขียนเอ่อ Memory Map นะครับ เราต้องดูเนี่ยครับ คือถ้าลงท้ายด้วย หกสี่ นะครับ ช่วง address นะครับ คือจะอยู่ในช่วง เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบสอง นะครับ นี่ครับ เราก็จะเขียน address ก็คือใส่ หนึ่ง ตั้งแต่ เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบสอง นะครับ ครับ โดย ตัวถัดมานะครับ ก็คือแรมตัวที่สองก็รหัสเดียวกันนะครับ ก็คือ หกสองหกสี่ แล้วก็เขียนเหมือนกันครับ จะใส่ หนึ่ง ไว้ที่ตั้งแต่ เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบสอง นะครับ ย้อนกลับมาที่ข้อแรกครับนึงครับแรมหนึ่งนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ตำแหน่ง address นะครับ ศูนย์ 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 ถึง หนึ่ง เอฟ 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 นะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ จะอยู่ที่ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ถึง สาม เอฟ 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 นะครับ ถัดมาแรมตัวที่สามรหัสจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือจะใช้ หกสองสองห้าหก ก็คือลงท้ายด้วย สองห้าหก นะครับ ก็จะอยู่ในช่วง address ก็คือ เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบสี่ ครับ ก็นี่ครับ เราก็มาเขียน หนึ่ง เลขหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบสี่ ตัวนี้ครับ นี่ครับ เป็นหนึ่งหมดเลยครับ โดยเราจะกำหนดตำแหน่งไว้ที่ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับ ถึง เอฟ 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 ครับ ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูรูปวงจรกันก่อนเลยนะครับ อ่า นี่ครับ จะประกอบด้วยไมโครโปรเซสเซอร์นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ครับ โดยจะมีขาเนี่ยครับ ตั้งแต่ เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบห้า นะครับ โดยที่ เอ ศูนย์ ถึง เอ เจ็ด นะครับ เราจะต่อเข้าที่ เจ็ดสี่หนึ่งสามแปด ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวเชื่อมกับแรมทั้งสามตัวนะครับ นี่ครับ แรมของเราตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สามครับ โดย แรม เอ้ย เจ็ดสี่หนึ่งสามแปด ตัวนี้ครับ จะให้ output ออกมาครับ ไปไปเข้าแรมทั้งสามตัวครับ เส้นสีแดงครับ ไปเข้าที่ เอ ศูนย์ ถึง เอ เจ็ด ของทั้งสามตัวครับ ครับ ส่วนถัดมานะครับ เป็น ตำแหน่งที่ เอ แปด ถึง เอ สิบสอง นะครับ เราจะ ไปใส่ใน input ของแรมทั้งสามตัวเช่นกันครับ คือตำแหน่งที่ เอ แปด ถึง เอ สิบสอง ทั้งสามตัวครับ ครับแล้วก็สังเกตว่าตัวแรมตัวที่สามนะครับ สอง หก สอง สอง ห้า หก นะครับ จะมี เอ สิบสาม และ เอ สิบสี่ ครับ ที่เกินมา สอง ตัวจากตัวอื่นนะครับ เราก็จะเอา input ของ เอ สิบสาม แล้วก็ เอ สิบสี่ ครับตัวสองตัวนี้ครับ เอ สิบห้า ไม่ต้องนะครับ มาต่อเข้าที่ input ตรงขา เอ สิบสาม เอ สิบสี่ ตรงนี้ครับ ครับ ส่วนถัดมานะครับ จะเป็น decoder นะครับ ตัวนี้ครับ โอเคครับ decoder ก็จะรับ input มาจาก microprocessor ตัวนี้ครับ เป็น เอ สิบสาม ถึง เอ สิบห้า นะครับ โดยเข้าที่ สาม ช่องครับ ตัวนี้ A B C เลยครับ ตามขานี้เลยครับ ส่วน output นะครับ เดี๋ยวขอย้อนไปอธิบายข้างบนนะครับ อ่า นี่ครับ output ก็คือ สาม หลักแรกนี่ครับ เราจะกำหนดนะครับ ตามหลักแรกก็คือ เอ สิบห้า เอ สิบสี่ เอ สิบสาม ตรงนี้ครับ มันเป็น ศูนย์ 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 นะครับ สาม ตัวนี้ครับ เราจะกำหนดให้ตัวแรกแรมตัวที่หนึ่งนะครับให้ output ของ วาย ศูนย์ ตรงนี้ครับ เป็น วาย ศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัวถัดมาครับแรมตัวที่สองเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับ เราก็จะกำหนดให้ตัวนี้เป็น วาย หนึ่ง นะครับ ส่วนตัวที่สามครับ มันจะมีตั้งแต่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ก็คือ สี่ นะครับ ถึง หนึ่ง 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 ก็คือ เจ็ด เราก็จะกำหนดตัวนี้ครับ ตั้งแต่ วาย สี่ ถึง วาย เจ็ด นะครับ ตัวนี้คือขา output ครับ นี่ครับ ถ้าเป็นตัวแรกเมื่อกี้ครับ แรมตัวที่หนึ่งก็คือ วาย ศูนย์ นี่ครับ ขาสีส้มนี่ครับ จะไปต่อเป็น control enable เข้าเข้าขา ซี อี ตรงนี้ครับ ของแรมตัวที่หนึ่งนะครับ อ่าครับ ส่วน วาย หนึ่ง นะครับ ของตัวที่สองเมื่อกี้ที่ดูนะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับ จะเป็นตัวควบคุมของแรมตัวที่สองตัวนี้ครับ ไปต่อเข้าขา control enable ของตัวที่สองครับ ส่วนแรมตัวสุดท้ายครับแรมตัวที่สามก็คือเอา output จาก วาย สี่ ถึง วาย เจ็ด มา แอนกันก่อนนะครับ แล้วก็ไปต่อเข้า control enable ของแรมตัวที่สามนะครับ นี่ครับขา ซี อี ตรงนี้ครับ ถัดมาเป็นอันนี้เป็น decoder อีกตัวนึงนะครับ โดยจะรับ input จาก เอ ศูนย์ ถึง เอ สอง จากตรงนี้ครับ เอ ศูนย์ ถึง เอ สอง ข้างบนครับ แล้วก็จะให้ output เนี่ยครับ วาย หนึ่ง นะครับเราจะมา OR gate กับค่า วาย สอง ตรงนี้ครับเอาเดี๋ยวขอย้อนไปอธิบายข้างบนนิดนึงครับสักครู่สักครู่ก็คือ เซเว่น segment แอล อี ดี แล้วก็ button นะครับ ปุ่มปุ่มกดนะครับ เราจะกำหนด สาม ตัวหน้าเช่นกันครับ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ตรงนี้ครับ ทั้ง สาม ตัวครับ ก็คือกำหนดให้เป็น วาย สอง นะครับ ยังไม่ซ้ำกับข้างบนนะครับ ครับผม แล้วก็ส่วนข้างหลังนะครับ เราไปเปลี่ยน สาม ตัวหลังนะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ตัวแรกเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็คือกำหนดไว้ที่ตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งก็คือ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับ ส่วนที่ตัวที่สองนะครับ จะ แอล อี ดี นะครับ จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ก็คือเป็นเลขสองนะครับ เราจะกำหนดให้เป็นอยู่จะอยู่ที่ address สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง ครับที่สามก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือ สาม ครับ ตำแหน่ง address ก็ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม ครับ ครับ ก็จากที่บอกเมื่อกี้ครับว่ากำหนดตรงนี้ครับ เป็นเป็น วาย สอง นะครับ โดยเราจะเอา output ของ decoder ตัวแรกนะครับ ตัวที่ หนึ่ง ตัวนี้ครับ เอาที่ วาย สอง นะครับ เอามา OR gate กับ decoder ตัวที่สองนะครับ วาย หนึ่ง วาย สอง แล้วก็ วาย สาม นะครับ วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม ก็คือตรงนี้เลยครับ seven segment แอล อี ดี แล้วก็ button นะครับ สาม ตัวครับ โดยตัวแรกนะครับ อ่า เป็น แอล อี ดี นะครับ เมื่อ OR gate กันแล้วก็จะไปต่อเข้าตรงนี้ครับ ขา control enable ครับพอ OR gate เสร็จนะครับ ทั้งของทั้งสองตัวเลยครับ เนื่องจากว่าตัว แอล อี ดี นะครับ มันต้องการใช้ สิบหก สิบหก ดวงใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้ครับ ต่อได้แค่ แปด ดวงต่อ หนึ่ง อันนะครับ ก็เลยต้องใช้ สอง สอง ตัวนะครับ ครับ โดยขา ดี ศูนย์ ถึง ดี เจ็ด นะครับ ของตัวนี้ครับ เราจะรับ input มาจากเอ่อ เอ ศูนย์ ถึง เอ เจ็ด ครับ ของตัวนี้ครับ ตัว microprocessor เลยครับ ต่อทั้งสองตัวเหมือนกันนะครับ ครับ แล้วก็ output ก็จะไปแสดงผลที่ แอล อี ดี นะครับ ทั้ง แปด ดวง ของตัวบนแล้วก็แปดดวงของตัวล่างเช่นกันครับ ส่วนฝั่งนี้ครับก็ต่อลงกาวของ แอล อี ดี ครับผม ไปต่อที่ วาย สอง ตรงนี้นะครับ ที่ออกมา OR gate กับกับ วาย สอง ข้างบน decoder ตัวบนนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น เซเว่น segment นะครับ ก็คือมาเข้าขา control enable เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ครับ ส่วน input ดี ศูนย์ ถึง ดี เจ็ด ก็รับมาจากข้างบนเช่นกันครับ รับมาจาก เอ ศูนย์ ถึง เอ เจ็ด ของ microprocessor นะครับ ครับ แล้วก็ต่อเข้า เซเว่น segment สอง หลักได้เลยครับตรงนี้ก็ต่อกาวเช่นกันครับ ส่วนตัวสุดท้ายครับ เป็น เป็นปุ่มกดนะครับ ก็คือ วาย สอง ของ decoder ตัวแรกนะครับ มา OR gate กับ วาย สาม ของ decoder ตัวที่ สอง นะครับ เมื่อ OR gate เสร็จก็ไปต่อที่เดิมครับ control enable ต่อทั้งสองตัวเลยนะครับ ว่ามันไอ้นี้ต้องใช้ สอง ตัวเพราะว่ามันรับปุ่มกดได้แค่ สี่ ปุ่มต่ออันนะครับ ก็เลยใช้ สอง ตัวนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ต้องต่อไฟ ห้า ด้วยนะครับ ต่อไฟบวกนะครับ ตรงนี้ครับ ส่วนขาฝั่งนี้นะครับ ให้ต่อกับ เอ ศูนย์ ถึง เอ เจ็ด ของ microprocessor เช่นกันครับนี่ครับ สีเขียวเส้นสีเขียวนะครับ ต่อมาจากที่เดียวกันครับ แล้วก็โอเคครับ น่าจะประมาณนี้ครับอาจารย์ ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ